เอาเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ นี่ละสภาพเครื่องของเจโอเพิ่น
เดี๋ยวรถนี่
<laughs> โอ้ย สร้างภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าสร้างนอแตดแมงมันลือไว้
รถเดี๋ยว
เบิ่งครับมาแก้สามมื้อสี่คืนแล้ว อันนี้ก็สร้างเฉพาะกิจนะครับนี่ เอามาเป็นสร้างไงให้สร้างเฉพาะกิจ บินตรงมาจากพุ่นแล้วครับหนองคายพุ่น
เจ็ดร้อยโลพอดี
เจ็ดร้อยโลครับ บินตรงมาจากหนองคายเลย ตอนนี้ก็นำมาก็เมื่อคืนก็ตีสองส่วนเรานี่ก็โอ้ยลำสอดแจ้งครับ มาสองคืนแล้วเอาถ้าว่าเสือเบิ่งหนองคายโอ้บ่อยากให้เบิ่งทะเบียนรถเราหรอกครับ ขอสงวนลิขสิทธิ์ทะเบียน
เดี๋ยวก็กินน้ำยิงกัน
เขาบ่ได้นำยิงดอกเขาจะไปตีหวยอินดิ
เออคุณตีไว้โอ้ซ่อนเลยซ่อน
<laughs> เดี๋ยวเขาจะไปตีหวย เบิ่งสภาพเครื่องอ่ะเบิ่งเอาได้อพี่น้องเลย ถ้าเป็นรถคอยบ่ครับ ตอนนี้นะ ถ้าเครื่องแบบนี้บ่เป็นปะการังครับ เตะทิมเข้าป่าครับ
กำลัง อันนี้รถไป
ฮะ
รถไปครับนี่
รถผู้ใดกับรถจ้าสินนี่แหละครับ
จากชิ้นอินเตอร์
<laughs>
จากชิ้นอินเตอร์นี่มันนะ
เออ มาเบิ่งเอาเด้ออีพ่อเอ้ยบ่ได้ฝากไปให้ผู้ใดเบิ่งดอก ฝากให้จ้าสินนี่แหละมาเบิ่งเอา แต่หากว่าอั่นใส่งบบ่หลายดอกเด้อจ้าสินเด้ออยู่ราวๆประมาณสองแสนกว่าๆนี่แหละ
บ่หัวร้อน
<laughs>
จ้าจะบ่หัวร้อนเจียงแหง
โอ้ยถามว่าจ้าหัวร้อนบ่ก็ก็เพิ่นก็แซวเมียเพิ่นอยู่ได้ล่ะวันจันทร์มาเซ็นหย่ากับกูเลยวุฒิมึงมาเป็นพยานเด้อเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยเพิ่นว่าเมียใส่เงินเพิ่นว่า เมียเราบ่ได้ใส่เงินเราผาน <laughs> เอาแค่นี้แหละเว้าหลายแล้วสิผิดกัน <laughs> เอาเบิ่งเอาส่ำนี้เด้อ